หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด บลจ.บัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางการลงทุน น้ำแร่มงเฟลอ รสชาติดีและมีประโยชน์
อ่ากลับเข้าสู่รายการนะฮะ
กำลัง อืมผมกำลังเข้มข้น
อ่า
เข้าท่ามากเลยนะ
มาดูว่าจะมีคาถาอะไรที่จะทำให้เรารอดเอ
เออนะฮะเอางั้น
อ ไปจ่ายยาครับ
จ่ายยา ร่วมจ่ายยาโดย น้ำแร่มงเฟลอ รสชาติดีและมีประโยชน์
รอดจริงหรือเปล่ารอดจริงหรือเปล่า
อ่า จริงสิ
เอาว่ามา
แล้วเป็นคาถาที่ เนี่ยแหละเทวดาของเราเนี่ย ให้เรามานานแล้ว เทวดาคือนี่แหละพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย perfect ที่สุด แล้วผมเคยเอามา apply ให้อาจารย์เห็นในเรื่องเงินเงินทองทอง
เออ
ซึ่งไปใช้กับชีวิตธรรมดาทั่วๆไปได้เลยคือใช้อย่างพอประมาณต้องการอย่างมีเหตุผล
ใช้อย่างพอประมาณ
ต้องการอย่างมีเหตุผลคือถ้าอยากจะต้องการจริงๆเนี่ยคิดนี่มันมีเหตุมีผลพอไหม
เหตุผล อ่า
อ่า สร้างภูมิคุ้มกันด้วยการออมและการลงทุน
สร้างภูมิคุ้มกันด้วยการออมและการลงทุน
นะ ก็ถ้าเทียบน้ำเนี่ยถ้าเรารู้จักสำรองไว้เนี่ย มันก็ไม่ช็อต
อืม
อืมถ้าเราใช้กันอย่างพอประมาณมันก็เพียงพอ ถ้าเราไม่ใช้แบบหืมสุรุ่ยสุร่ายไปบรรยะบรรยังเนี่ย มันก็ อยู่ในเหตุในผลใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เราอย่างที่ว่าเราโอเวอร์เราเกินตัวมาทั้งชีวิตไอ้สูตรห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบยังจานจำได้นะ
จำได้
นั่นแหละคือสูตรที่จะพาให้พวกท่านๆทั้งหลายรอดไปได้ในยามนี้
เน้นอีกทีนี้
ห้าสิบสำหรับ need
อ่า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 นั้นจะ
คือค่าใช้จ่ายที่จำเป็น
อืม
สามสิบสำหรับอะไรสำหรับวอน
ความต้องการ
คือความต้องการคือมนุษย์เรามันต้องมีความต้องการบ้างล่ะ
อ่า
ก็เอาตามสมควรนะต้องการแบบมีเหตุผล และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือออมและก็ลงทุนแล้วถ้า
อ๋อ
จะวอนอะไรซะบ้างในชีวิตเนี่ยก็ตอบตัวเองให้ได้มันมีเหตุมีผลพอไหม ไม่เกินสัก
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือถ้าสมมติมีมีหนี้ผ่อนลดไปแล้วสามสิบเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องไปวอนอะไรแล้วในชีวิต
อืมอืมอืม
ก้มหน้าก้มตาจัดการวอนนี้ให้จบก่อน
ครับ
นะ
อ่า
แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือ ออมสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ผมเคยพูดกับอาจารย์เปล่าผมไม่แน่ใจเขาบอกว่า มีแนวคิดอย่างนี้เขาบอกว่าคนไทยทุกวันเนี่ยเรา เวลาเราคิดในแง่ปัจเจกนะอาจารย์เราไม่มีเราไม่มีวิญญาณเราไม่ถูกสอนให้มีวิญญาณของเป็นผู้ประกอบการคือ entrepreneurship ความหมายมันคืออย่างนี้ สมมติว่าเรามีเงินเดือน สองหมื่นบาท ถ้าอาจารย์ไม่สามารถออมได้สักสี่พันเนี่ย คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าทุกเดือนอาจารย์ขาดทุน อาจารย์ไม่มีกำไรเลยถ้าอาจารย์ใช้เงินเดือนชนเดือนเนี่ยอาจารย์ไม่มีกำไรเลย ธุรกิจของอาจารย์ถ้าเป็นบริษัทวันชัยก็เจ๊ง
เนอะ
เพราะได้มาเท่าไหร่ใช้หมด
อ๋อ อ๋อ
ไม่เคยมีกำไรเลยแล้วบริษัทมันจะเจริญก้าวหน้าได้ไง
อ๋อ เพราะนั้นถ้าเป็นตัวเราเนี่ย
อ่า
จะไปเอาว่าพอดีไม่ได้
ไม่ได
ต้อ้งมีผลกำไรไว้
ถูกต้อง
ทีนี้อ่ะ
แล้วผลกำไรมันก็ไปต่อยอดไง
อ่า
กิจการมันถึงจะรุ่งเรืองแล้วนี่เหมือนชาวไร่ชาวนาทุกวันนี้ที่ผมบอกว่า พอความสะดวกสบายอะไรต่างๆมันเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ถูกสอนให้วางแผนในการปลูกพืชผักไร่นาอะไรต่างๆเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลูกไปแล้วจะขายได้ตันละเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีแพลน
ทีนี้โก้มาพูดเรื่องเผาจริงเผาหลอก
อืม
มันยังไงกันต่อ
ก็สิ่งที่ผมจะบอกคือถ้าคุณจะอยู่รอดได้คุณต้องยึดคาถานี้เอาไว้
อ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบงรัฐบาล
แล้วคุณก็ต้องลด ไอ้ความต้องการอะไรต่างๆนานาของคุณบริหารจัดการให้เป็นแล้ววิธีการ ทำเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากนะ
เอ๊ะเราจะไปโอดครวญว่ารัฐบาลแย่รัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้รัฐบาลไม่ปรับครม.รัฐบาลไม่นู่นนี่นั่นได้ไหมเนี่ย
มัน ได้ก็บ่นไปแต่ถ้าเขาไม่ปรับ
แต่ เออ
แล้วยังไงอ่ะ แล้วคุณจะบ่นเข้าไปคุณก็ไม่มีจะกินคุณก็เป็นหนี้พอกพูนขึ้นไปเรื่อย
เอาเราก็ลุกกันขึ้นมาไล่รัฐบาล
ๆแล้วไงอ่ะ
เราก็
แล้วไงอ่ะ
เออ
คุณก็เป็นนกกระสาหาขอนไม้เอ้กบหาขอนไม้ อันใหม่แล้วก็ยังไง
เพราะนั้น
คือผมผมว่าไอ้เรื่องรัฐบาลเขาควรจะแก้เขาควรจะปรับเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยเขาต้องไปจัดการแต่ตอนนี้คืออัตตาหิอัตโนนาโถ
โถอ๋อ
ยายโถอะไรนะ
ตาโถทำนาด้วยเครื่องอัตโนมัติเนี่ยนะถ้ายังใช้ควายอยู่นี่ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
หยุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นตัวโอเวอร์
อืม มันเกินอ่ะเออไอ oversea เนี่ยเลิกสักที
แล้วก็มาโภชเนมัตตัญญุตา
แล้วก็มา เปลี่ยนแปลงตัวเอง ซะให้เรียบร้อย แล้วจริงๆมีหลักผมไปแบบเร็วๆไอ้เรื่องที่เคยพูดเรื่อง slow life ที่คิดฮิตกันเนี่ยนะไปอ่านเข้าจริงๆเนี่ยไอ้คนเขียนเรื่อง slow life เนี่ยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยล่ะอิตาลีโอบาบุต้าอะไรเนี่ยนะ มันบอกว่าหลักของมันก็คือว่าชีวิตมันควรจะทำให้ simplify คือให้มันง่ายๆอย่าไปทำชีวิตให้มันซับซ้อนอะไรนักหนาเลยมันบอกว่า คุณสิ่งที่คุณควรทำคือคุณเอาทุกอย่างที่คุณทำสับสนปนเปในชีวิตวุ่นวายหมดเนี่ยมาวาง แล้วดีดทิ้งออกไปซะบ้าง set limitation เขาบอกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เป็น เอ่อเล็กๆกระจิบกระจ้อยเนี่ยทิ้งๆทำไมจะไปเล่นไลน์กันทั้งวี่ทั้งวันทำไมอะไรเงี้ยทิ้งๆไปแล้วมั่ง
อ่า อ่า
ปิด Facebook ไปสักพัก งดเล่นอะไรพวกนี้ไงนอกนั้นก็บอกว่า set limitation ซะเลือกเฉพาะที่จำเป็น choose essential คือเลือกที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตเรา
ทุกวันนี้ทำไมไอ้นู่นก็ยุ่งไอ้นี่ก็ยุ่งไอ้โอ้มันสารพัดอีลุงตุงนางนี่ตื่นเช้ามานี่เดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่
เออ เออ ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเนี่ยบ่นกันอยู่เงี้ย
เออ เออ
เขาบอกไม่เห็นยากเลยอยู่เอาทุกอย่างขึ้นมาดูแล้วค่อยๆดีดทิ้งไปอะไรไม่สำคัญเอาออกไปออกไปเอาเฉพาะที่สำคัญ
เฮ้ยวันนี้ต้องไปประชุมวันนี้ต้องไปเจรจาคนนั้นวันนี้ต้องไปพบคนนี้ไอ้นู่นไอ้นี่จนกระทั่งมืดค่ำกินข้าวกินเลี้ยงกว่าจะกลับบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน
อ่า อ่า ก็กดไหลย้อนเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเราเลือกเฉพาะที่จำเป็น เรา ก็เริ่มทำชีวิตให้มันง่ายขึ้น
อืม
เราก็มีโฟกัสมากขึ้นเนื้อเนื้อทำหมอเงินหมอความให้ดัง
อ่า
ให้เจ๋ง
อ่า
เนื้อเนื้อให้คนติดทั้งเมือง
อ่า
อ่า ให้อย่างอื่นทิ้งไปมั่งอ่ะอ่า
เออ
เห็นไหมสปชงสปชก็
อ่าอ่า
<laughs>
มันโอ้ฟังดูแล้วมันที่เราทุกวันนี้อยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นสารพัดืนี่มันแบกทุกเรื่อง
เออ อ ม อืม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรา นะพอมันเราลดไปแล้วนี่หลายเรื่องเราลดไปเราก็จะเริ่มมีโฟกัสมากขึ้น ไปในสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่ เราชอบอ่า ผลที่ออกมาผลลัพธ์มันก็ออกมาดี
โอ้โหอย่างนี้ เผาจริงหรือเผาหลอกเนี่ย
ก็อยู่ได้
อันนี้เราพูดเป็นเรื่องทั้งปัจเจกทั้ง
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ส่วนรวมด้วย อ๋อ
คือคุณประยุทธ์ของผมเนี่ยก่อนจบคุณประยุทธ์ของผมเนี่ยทำแบบนี้แหละ ในเชิงรัฐบาลก็มาดูสิ set limitation ครับว่าเฮ้ยเราทำได้แค่ไหนอะไร ก็จุบกระจิบอะไรก็ทิ้งทิ้งไปมั่งเหอะ
เออ
ปวดหัวให้สัมภาษณ์ทุกวันเนี่ยเสียเวลา
เออ
สัปดาห์นึงสัมภาษณ์หนนึงก็พอแล้ว
เพราะนั้นที่อาจารย์ประเวศบอกว่าทำเรื่องใหญ่ๆสักสี่ห้าเรื่องพอ
ถูกต้อง
เรื่องอื่นๆเนี่ยให้รัฐบาลอื่นเขาทำกันบ้าง
เออ
เรื่องใหญ่ๆสี่ห้าเรื่องซึ่งรัฐบาลปกติทำไม่ได้นี่
อ่า
ลุยเลย
แล้วให้มันเห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อ นะ เนี่ยอย่างประมงเนี่ยจัดการซะให้เรียบร้อย
เออ
เออ นี่ผมยกตัวอย่าง อืม
ชีวิตมนุษย์เราก็เหมือนกัน
อืม
เคลียร์ออกไปซะอิเลเคขะ
อืม
แค่นี้ชีวิตมันก็ง่ายแล้วก็สบาย
อืมใช่ไหม
และ จะเผาจริงเผาหลอก
เราก็อยู่ได้
อยู่ได้
อืมเพราะ
หรือ
อ่า
เพราะอาจจะไม่ต้องโดนเผาเลย
เออเพราะเราอยู่ได้
อยู่ได้เอ
อ่า
อ
เห็นไหมล่ะวันนี้ส่งท้ายวันศุกร์
โอ้ดีมาก
เพราะเรื่องเงิน ใครๆก็อยากมี
วันนี้จัดให้เต็มๆเรื่องคดีผมไม่พูด
อ่
อ่
อ่ะก็สุดสัปดาห์ พักเสาร์อาทิตย์มาเจอกันวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ